ไปต่อกันที่ญี่ปุ่นนะครับ นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเข้าตอบข้อซักถามในสภา โดยเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องที่ใช้อำนาจหน้าที่และตำแหน่งเอื้อประโยชน์ให้กับเพื่อนสนิท เรื่องอื้อฉาวนี้ก็ทำให้คะแนนนิยมของเขาดิ่งลงเหลือไม่ถึง 30% ครับ นายกรัฐมนตรีอาเบะชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรในการประชุมวาระพิเศษวันนี้ เกี่ยวกับกรณีอื้อฉาวที่สถาบันการศึกษาคาเกะ ภายใต้การบริหารของนายโคทาโร่คาเกะ เพื่อนสนิทเก่าแก่ของเขาได้รับการอนุมัติเป็นกรณีพิเศษ ในการซื้อที่ดินในเขตเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อตั้งโรงเรียนสัตวแพทย์ และนางอากิเอะอาเบะภริยาของอาเบะมีชื่อเป็นผู้บริหารกิตติมศักดิ์ของสถาบันการศึกษาแห่งนี้ด้วย อาเบะยืนยันว่าไม่มีการร้องขอจากนายคาเกะให้ช่วยเหลือเรื่องนี้ และเขาไม่เคยใช้ตำแหน่งเพื่อแทรกแซงกระบวนการอนุมัติ ขณะเดียวกันเขาให้คำมั่นว่าจะเรียกคืนศรัทธาจากประชาชนด้วยผลงาน โดยจะให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจและการทูต ขณะที่ผลสำรวจของหนังสือพิมพ์ไมนิจิที่เผยแพร่เมื่อวันอาทิตย์ ระบุว่าคะแนนนิยมของอาเบะลดลง 10 จุด ลงไปอยู่ที่ 26% ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เขาเข้ารับตำแหน่งสมัยแรกเมื่อปี 2555 และผู้ตอบคำถาม 56% ไม่พอใจรัฐบาล เพิ่มขึ้น 12 จุดจากเมื่อเดือนที่แล้ว และค่าเฉลี่ยของผลสำรวจหลายสำนักพบว่าคะแนนนิยมของเขาอยู่ในระดับต่ำกว่า 30% โดยมีปัจจัยจากเรื่องอื้อฉาวดังกล่าว คะแนนนิยมที่ลดลงต่อเนื่องบวกกับความพ่ายแพ้ย่อยยับในการเลือกตั้งสภาท้องถิ่นโตเกียวช่วงต้นเดือนนี้ทำให้เกิดคำถามว่าอาเบะซึ่งจะพ้นวาระสมัยที่ 2 ในเดือนกันยายน 2561 จะยังมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 3 ซึ่งจะทำให้เขาเป็นผู้นำญี่ปุ่นที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดได้หรือไม่